เจมส์อาทิตย์ปิดร้านกาแฟชั่วคราว ลุยขายทุเรียน เป็นอีกหนึ่งลูกทุ่งที่ต้องพลิกกลยุทธ์เพื่อให้ตัวเองได้อยู่รอดในสถานการณ์โควิดระบาดณตอนนี้ เจมส์อาทิตย์ ซึ่งร้านกาแฟบ้านย่ากลางทุ่งนาที่จังหวัดสระแก้วของตัวเองต้องหยุดร้านชั่วคราวตั้งแต่วันที่หนึ่งพฤษภาคมที่ผ่านมาจนกว่าสถานการณ์จะดีขึ้น ล่าสุดเจมส์เป็นพ่อค้าขายทุเรียนหมอนทองที่ร้านกาแฟบ้านย่าโพสต์รูปหมอนทองสดๆจากสวนคุณภาพดีลง เฟซบุ๊ก ลูกสวยทรงดีเนื้อเยอะแคปชั่นว่าขอบคุณทุกออเดอร์หนึ่งร้อยแปดสิบกิโลนะครับพรุ่งนี้ผมแจ้งยอดก่อนเที่ยงให้เด้อฝันดีครับผมมีอยู่สองร้อยโลจัดให้หน่อยครับสดจากสวนพิกัดบ้านย่าทักมาเด้อพร้อมแล้วครับสำหรับทุกออเดอร์ทุเรียนหมอนทองช่วงนี้รอตัดทุเรียนแบบสดใหม่จากสวนสำหรับหลายท่านที่ออเดอร์ไว้แล้วผมจะทักหาอีกรอบนะครับขยันเก่งทำมาหากินแบบนี้ได้ใจแฟนๆไปเต็มๆรับออเดอร์รัวๆนะครับหนุ่มเจมส์อาทิตย์อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้ข่าวป้านีกันด้วยแล้วข่าวป้านีจะมีข่าวใหม่ๆจากวงการบันเทิงลูกทุ่งไทยมาอัปเดตสู่คุณผู้ชมคุณผู้ฟังอยู่เสมอในวันนี้สวัสดีครับ